มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุดทำใจคิมเบอร์ลี่ไม่ขอดูเลิฟซีนหมากแล้วก็ญาญ่าค่ะ คุณสามีแล้วก็เพื่อนสาวสุดที่รักอย่างหมากปริญแล้วก็ญาญ่าอุรัสยากำลังมีผลงานละครเรื่องใหม่คู่กันลงจอในตอนนี้ อย่างจนกว่าจะได้รักกัน แถมเลิฟซีนนั้นดุเดือดเลือดพล่านตั้งแต่ EP แรกนะคะ หลายคนก็เลยอยากจะรู้ feedback จากคิมเบอร์ลี่ว่ารู้สึกอย่างไร ล่าสุดนะคะ เจ้าตัวบอกว่าที่ผ่านมารู้ว่าฉากแรกของเรื่องนี้นั้นจะมีฉากเลิฟซีนค่ะ ก็เลยไม่ขอดูในตอนนั้นไปเลย ซึ่งหนุ่มหมากเองก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าตอนที่คิมเองเล่นเลิฟซีนนั้นหนุ่มหมากเองก็ไม่ดูเหมือนกัน จริงๆเข้าใจการทำงาน เข้าใจว่ามันเป็นอาชีพอยู่แล้ว ชื่นชมที่เล่นถึงบทบาท ล่าสุดคิมเบอร์ลี่ไม่ขอดูเลิฟซีนหมากและญาญ่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ